สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อยู่เพื่อกิน ชาแนล มอมอ จ้า วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินซอยจุ ตับเด้อจ้าตับ สิซอยไปน้ำกินไปน้ำเด้อ มื้อนี้สิมี จิ อืมมีคนเข้ากล่องน้ำงานจักหน่อยเด้อจ้ามากินห้องน้อง จ้าเนื้อสดๆบ่เอามาหลายดอกแล้วสิกินบ่เบิด น้ำลายแตก เอาตับก่อนเนาะ ซอยไปน้ำกินไปน้ำเลยเด้อ โอ้ย มีดมันคือบ่ออก มีดมันคือบ่ออก <laughs> มีดบ่เข้านะว่ามีดบ่ออก มีดบ่ออกน้อง ให้อาริกาโต เอาใหม่ก่อน เปลี่ยนอาวุธ
นัวอยู่บ่ล่ะแจ่วซิมไป
มันออกขม แต่ว่ามันบ่เค็ม
นัวจักหน่อยบ่
คนน้อยๆก็บ่สำบาย สึกขี้มูกกึดๆ วันนี้มาออกนอกสถานที่นะคะ แต่ว่ามันหงมันหน้าเด้อ มันไฮหน้าไฮหยังเด้อ <laughs> หงหมู ออกนอกสถานที่อยู่ แต่ว่าหันบ่แม่นไฮบ่แม่นหน้า ห้องหมู จ้ะ นี่สิมีได้อันนี้มามื้อนี้ โอ้ เป็นตาย้านเนาะยาวขลาด จ้า แจ่ว แจ่วพวกอุจุ อืม หวานเจี๊ยบ อืม บ่ได้อันผักขี้ริ้ว สบายนั่ง ตับ อืม บ่ทนดอก เล็กคอยไปพอดี อย่าไปหานปานนั้น ยามมันบ่คุ้ม เด็กรถมาได้แล่นหาหมออีก อืม อืม ฟินมากเวอร์ ลูกสาว เสียงสวรรค์ขยันยิง มาอยู่พี่มาอยู่พี่ ให้อาริกาโต น้ำลำไยพี่น้อง เกี่ยข้าวตัวน่าสู อันนี้เป็นลูกเตาด้วยจ้ะ หั่นอัน มันบ่เอื้อมน้อยนะเราเลยได้หั่นแบบแนวยำดุนๆเอาเนาะ
มันปวดฉี่อ่ะ
มานี่แล้ว
ใครน่าจะบอกเป็น
มาทางนี้
ทางนั้นลูกทางนั้น
มาแม่ถือไว้ก่อน
พักกัน พักกันยังบ่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเด้อจ้า อืม อืม เอาอย่างที่บอกไอ้กำลังขึ้นมา เอามา กินพูดเดียวเพื่อนบ่กินน้ำ น้องก็ได้ มารักษาเหล็กไว้ให้ดีๆนะ
เองหน่อยอ่ะกินน้ำอ่ะ อุ๊ย
อืม
อุ๊ย
กำลังขึ้นมาแบบ ซอยจุกะ เข้าไปเบิ่งคลิปของอัน สาวอันนั้นนะ เพิ่นกินนั่น หยังก็ โอมากาเสะ <laughs> เลยหัวแล้วสิตาย เพิ่นก็ตลกตลก ที่เพิ่นเป็นคนลาวนะ
อืม
ที่เพิ่นเป็นกระเทยนะมั้ง สาวอิหยังสาวอิหยังฟ้าปิ่นน่ะ อีหล่าฟ้าปิ่นอิหยัง ซอยจุกาว่าซั่น เพิ่นหั่นปั่นขึ้นซูชิหั้นนะ พริกใส่น้ำนะ อืม อ่า เผ็ด ผักอันนี้ผักผักเนี่ยผักติ้วบ่
อันนี้บ่
อืม
นั่น
โอ้เผ็ด หน่อยเดียวนึง ก็เผ็ดแหละ หมุนแก้วหาหู หืม เผ็ดแบบพริก สิให้ ให้มันโบราณนะ นี่จ้ะ ไปล่ะ
อ้าว
นะเป็ด
มารับได้ไงวะเนี่ยคนสวยเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนสวยมารับโทรศัพท์เขาได้ไงวะเนี่ย ไปพูดด้วยนี่ ไปพูดกับเป็ดด้วย
มิมี่กินเยอะค่ะ
อืม
ทำอะไรกินกัน ฮัลโหล ทำอะไรกินกัน เฮ้ยไอ้แก้ว
แซ่บไปน้อง โอ้เนื้อ หวาน
ซอยจุ
เอาคือว่ากูส่งหายกันแท้งลังนะ
ลำตะกร้อ
อืม
ต้มยำ
จะไปร้านเหล้า น่าจะพอแล้วก่อนไปของรับเหล้าดีกว่า นี่แหละ
เดี๋ยวนี้ไม่จะคุยหรอคะ
แม่
คุยไหมคุยกับเป็ด ทำอะไร อ๋อมันเยอะ
ของสดมันสิเข้ากันเด้กับของขม แปลกเนาะ เข้ากันเลย เอาคำสุดท้ายพี่น้อง มันหมอลำลงห่านไว้เลยเด้อ ขอแห้ง
หมอลำเพชรบ่
<laughs> หมอลำเพชร เจอดอกเดียวโอ้ว่ามันจะหาย หูอือเลย บสนะ จ้าสำหรับคลิปนี้กะ ขอตัวลงห่านไปสักก่อน หลังไม้อีก ต่อเนื่องมื้อนี้กะมากินให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้าจังใดก็จะลืมกดติดตามรับชมช่องน้องใหม่ช่องนี้อยู่เพื่อกิน ชาแนล มอมอจ้าจังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยจ้าขอบคุณค่ะ